ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งนะครับ ก็เมื่อคืนฝนตกนะครับ เช้านี้ก็อากาศดีครับ ผมก็มาให้อาหารไก่นะครับ อย่างที่เคยทำคลิปไว้ว่าวันอาทิตย์ก็จะให้เป็นข้าวสุกหัวอาหารแล้วก็หญ้าสดนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ฝูงนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นลูกชาละวันอินบีดนะครับ เป็นไก่ที่เก็บไว้ทำสายนะครับ ไว้พัฒนาต่ออะไรเงี้ยครับ ก็ วันนี้ผมทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามตัดต่อให้มันดูเนียนที่สุดนะครับ ก็คือจะพูดถึงการ line breed นะครับ ของทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ว่า มัน ให้ผลลัพธ์แล้วก็แสดงความแตกต่างยังไงบ้างนะครับ ผมจะพูดยกตัวอย่างอยู่2คอกนะครับ ก็ตรงไหนที่มันเป็น พูดถึงพ่อพันธุ์หรืออะไรเงี้ยเพื่อจะกล่าวถึง ที่มาที่ไปก็จะให้ เขาทำภาพขึ้นให้ดูนะครับ ด้านนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็อันนี้พูดถึงแต่ line breed อย่างเดียวนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับคอกแรกนะครับ ก็เป็นเจ้าปลาส้มนะครับ ผมเอาเจ้าปลาส้มนะครับ ผสมกับ แม่ที่จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับ ก็คือเกรียงไกรมดตะนอยนะครับ ก็ ปลาส้มเนี่ยเป็นประดู่ดำนะครับ ส่วนเกรียงไกรมดตะนอยเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับ เป็นแม่ไก่สีดำนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับปลาส้มนะครับ เป็นลูกเจ้าปลากัดนะครับ บวกกับแม่ชี้ฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าปลากัดสีแบบนี้ปลากัดเป็น ออกสีเหลืองๆสีไทยนะครับ แล้วก็แม่เป็นสีดำเป็นหงอนแจ้ แต่เจ้าปลาส้มเนี่ยไม่แจ้นะครับ ก็ เป็นเจ้าปลากัดผสมกับแม่ชี้ฟ้านะครับ ออกมาเป็นเจ้าปลาส้มนะครับ แล้วก็ฝั่งตัวเมียนะครับเป็นเกรียงไกรมดตะนอยนะครับ แต่การจ่ายลูกออกมานะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูในคอกนะครับ ก็ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียนะครับ เป็นสายสามเอี่ยวนะครับ เป็นเกรียงไกรกับมดตะนอยนะครับ แม่นี้เนี่ยจ่ายลูกเนี่ย มีผลงานแล้วนะครับ ผมก็เอาเข้าผสมกับเจ้าปลาส้มนะครับ ที่เอามาให้ดูกันเนี่ยก็จะให้เห็นถึงความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับ คอกนี้เนี่ย ผมผสมเองกับมือนะครับ ทับเองทุกครั้งนะครับ ดูลูกนะครับ มีหลายสีมากเลยนะครับ แต่ก็หนักไปทางสีออกสีดำนะครับ เพราะว่า เจ้าปลาส้มนะครับกับแม่นะครับปลาส้มเป็นสีประดู่ดำเลยนะครับ แม่ก็สีดำนะครับ แต่ให้ลูก2ตัวนะครับ ออกมาสีสาเลยนะครับ สีสากับสีแดง2ตัวนะครับ ก็ให้ดูความหลากหลายทางพันธุกรรมเป็นตัวอย่างนะครับ จะเป็นลูกเนี่ยสีดำซะเยอะนะครับ แต่มีอยู่2ตัวนะครับ ออกเป็นสีสากับสีแดงเลยนะครับ ก็นี่ก็คือความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับ ถ้าเราเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนผสมเองกับมือเนี่ย ก็จะไม่เชื่อเลยนะครับ ว่า2ตัวนี้จะเป็นลูกในคอกนะครับ ก็ให้เห็นถึงว่าที่เราพูดถึงกันว่า39โครโมโซมเนี่ย39คู่โครโมโซมของไก่เนี่ย ให้ความหลากหลายทางพันธุกรรมได้มากแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่าง ยิ่งถ้าเราผสมแบบไม่มีที่มาที่ไปนะครับ หาสายพ่อแม่พันธุ์ไม่ได้นะครับ ความหลากหลายทางพันธุกรรมเราก็ยิ่งไม่รู้อีกนะครับอันนี้ขนาดผมรู้นะครับที่มาที่ไปยังออกความแตกต่างขนาดนี้นะครับแล้วก็มาดูคอกที่2นะครับเป็นเจ้าดูเจาะเกาะนะครับ ผสมกับลูกเพาะผมเองนะครับลูกเพาะตัวนี้นะครับเป็นลูกเจ้าทับทิมแดงนะครับทับทิมแดงเนี่ยเป็นชั้นหลานนะครับของยอดมงคลนะครับเป็นลูกยอดมงคลผสมกับเยียบาบัวออกมาเป็นเจ้าทับทิมแดงนะครับ ส่วนตัวเมียนะครับก็จะเป็น ลูกสาวเพชรนาคานะครับแต่เพชรนาคาเนี่ยเป็นไก่สีดำนะครับพ่อพันธุ์ของพี่เพชรนะครับ แต่ผสมกับลายไทยนะครับออกลูกมานะครับ ตัวเมียเนี่ยเป็นสีลายนะครับก็คือเมียลาย ผสมกับพ่อที่เป็นเยียแดงนะครับออกมาเนี่ยลูกออกมาสีดำแดงนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปในคอกให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับครับอย่างคอกนี้นะครับตัวเมียสีดำนะครับแต่พ่อตัวเมียนะครับเป็นเจ้าทับทิมแดงนะครับ เป็นหลานยอดมงคลนะครับเป็นเยียนะครับส่วนแม่นะครับเป็นลายเลยนะครับเป็นลูกเพชรนาคานะครับของพี่คมเพชรนะครับแม่ออกมาดำนะครับผมเอาเข้าผสมกับเจ้าดูนะครับ ได้ลูกออกมาเยีย3ตัวนะครับ ถ้า การลายบีดนะครับชุดผสมชุดนี้นะครับถ้าไม่ได้ทำเองกับมือนะครับก็จะหาที่มาที่ไปไม่ได้นะครับว่าพ่อเป็นประดู่ดำแม่สีดำทำไมลูกออกมาเป็นเยีย3ตัวนะครับ เดี๋ยวให้ช่างกล้องแพน ลูกไก่สีเยีย3ตัวให้ดูนะครับ แสดงว่าการทำผสมแบบลายบีดนะครับก็จะไปติด ถ้าออกมาเป็นแบบนี้จะไปติดสายตานะครับ ตาก็คือพ่อของเจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าทับทิมแดงนะครับ ก็กลายเป็นเจ้าดู่ผสมกับ สายยอดมงคลผสมกับสายของพี่เพชรนะครับเพชรนาคานะครับลูกออกมานะครับ ในคอกนี้นะครับ มีติดตา3ตัวนะครับเป็นเยียนะครับ3ตัวเลยนะครับ เป็นเยียเลยนะครับ3ตัวถ้า ไม่รู้ที่มาของสายตัวเมียเนี่ย ต้องเกิดความสับสนแน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้เอา2คอกนี้มายกตัวอย่างให้ดูเพื่อ ให้เห็นที่ว่าคำว่าลายบีด ไม่ติดปู่ไม่ติดตาไม่ติดพ่อไม่ติดแม่ไม่ติดทวดไม่ติดเหลนก็จะ มันต้องติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเขาถึงบอกว่าถ้าเราทำลายบีดนะครับ แล้ว สายพันธุ์ที่เรานำเข้ามานะครับที่เราหาได้ เราเห็นชั้นเชิงหรือเชิงชนที่เราชอบนะครับการความแตกต่างทางพันธุกรรมเนี่ยหรือความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ยเราก็ยังพอมองภาพออกนะครับ ใครจะไปคิดนะครับพ่อเป็นประดู่ดำเลยนะครับแม่ออกดำแดงนะครับแต่ลูกออกมาเป็นเยีย3ตัวนะครับ ถ้าไม่รู้สายทางแม่นะครับว่า พ่อของสายแม่เนี่ยเป็นเจ้าทับทิมแดงที่เป็นเยียนะครับ ก็จะนึกภาพไม่ออกนะครับแต่เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูก็จะรู้นะครับว่า ไปติดทางไหนนะครับอันนี้ก็ เป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับว่า แบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็มาแชร์ให้ดูนะครับ ว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมทาง line breed เนี่ย ขนาดเราผสมเองเรายังเห็นถึงความแตกต่างขนาดนี้นะครับ แล้วใครนะครับ อันนี้มันเป็นแนวทางแต่ละฟาร์มนะครับ ที่ผสมเนี่ย เราไม่เห็นที่มาที่ไปหรือเขาเรียกกันว่า outbreed อย่างเงี้ยครับ การที่จะคุม ลูกหลานที่ผลิตออกมาเนี่ย ก็จะเกิดความแตกต่างทางพันธุกรรมยิ่งมากไปกว่านั้นอีกนะครับ ก็ยังไงก็แชร์เป็นข้อมูลนะครับ เป็นคลิปเป็นการทดลองของแต่ละซุ้มฟาร์มนะครับ อันนี้เป็นแนวทาง แล้วก็ เป็นการเช็คผลผลิตของทองประเสริฐฟาร์มเท่านั้นนะครับ ไม่ได้อ้างอิงว่าทุกคนทำจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ผมทำเองกับมือนะครับ เห็นความแตกต่างกับมือเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ 3 ช่องทางทาง YouTube นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็จะลงในทองประเสริฐไก่เชิงพัฒนานะครับ ไม่อยากลงช่องหลักนะครับ เพราะมีการถ่ายรูปไก่เยอะไม่รู้ผิดพลาดหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะลงในดำเจาะเกราะพัฒนานะครับ แล้วก็คลิปหลังจากนี้นะครับ คิดว่าวันสองวันนี้ผมจะทำคลิปออกมา เป็นการแนะนำพ่อพันธุ์นะครับ แต่ก็จะพยายามคิดว่าทำให้ผิดกฎน้อยที่สุดนะครับ จะลงในช่อง ทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกราะพัฒนานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามและกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็จะลองทำดู เพราะคลิปนั้นเนี่ย ผมยังไม่ถูกแบนเลยนะครับ ถ้า คลิปต่อไปที่ทำเนี่ย ที่เห็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย แล้วเกิดผิดกฎนะครับ ก็จะได้แค่โดนทัณฑ์บนไว้นะครับ เพราะว่า FC หลายท่านก็อยากจะเห็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็เห็นแนวทางนะครับ วันนี้นะครับก็ลากันไปนะครับ กับ 3 ช่องทางที่พูดไปนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ก็ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ แล้วก็ ID Line 0815553334 นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ 0815553334 ครับ ครับ วันนี้ลากันไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ